กลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณผู้หญิง โดยเฉพาะวันนี้เราคุยกันนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้องเป้แล้วนะคะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป้สวัสดีครับ
วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของความผิดปกติของผู้หญิงล้วนๆพี่ตั้มอายมาตลอดรายการละ
ครับ ครับต้องฟังเป็นความรู้ของพี่เลยวันนี้ครับ
อืม ค่ะ ความจริงพี่ตั้มไม่น่าเครียดนะคะพวกเราน่าจะเครียด
ครับ
เอาเหรอพี่ตั้มเครียดว่าคุยอะไรกันน่ะอย่างงี้
มากกว่า
ใช่ต้องถามแทนคุณพ่อบ้านวันนี้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องเป้มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยดูแล เรียกว่าอวัยวะที่ผู้หญิงมีอย่างเดียว หรือว่ามดลูกนี่แหละผู้ชายไม่มีนะคะ
ค่ะผู้ชายไม่มี อ่าค่ะ
มีอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังบ้างวันนี้
ค่ะ
เชิญครับ
ในเรื่องของความผิดปกติเกี่ยวกับมดลูกนะคะเป้
ค่ะ
ครับ
ขอแบ่งเป็นหลายๆกรณีก่อนดีกว่า
อืม
ค่ะ
นะคะผลิตภัณฑ์ก็ช่วยดูแลในหลายๆกรณีเช่นกันนะคะมาดูกรณีแรกก็คือมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับมดลูก
ครับ อืม
เริ่มสนักเชียว
นะคะ ค่ะ
ครับ
เริ่มที่มะเร็งก่อนเลย
เอาเป็นว่าทุกคนกลัวไง
อ่ะ
สุภาพสตรีทุกคนต้องกลัวเรื่องนี้แน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ มีอุบัติการเกิดเยอะมากนะคะ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง รังไข่
รังไข่
อืม
หรือว่ามะเร็งปากมดลูก
ครับ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนเราเนี่ยก็ไม่ได้รักษาหรือว่าป้องกันอะไรโดยตรงเท่าไหร่นะคะ
อืม
แต่ว่าก็จะช่วยได้บ้าง
ครับ
นะคะ มีงานวิจัยมาบ้างว่าสารสำคัญในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง
อืม
อืม
ในแต่ละชนิด
ป้องกันหมายถึงว่ายังไม่เป็น
ครับ
กินป้องกันไว้หรือว่าเป็นแล้วกินแล้วอาจจะลดลง
ใช่ ค่ะ
บรรเทาอืม
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทุกชนิดนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปฆ่าเชื้อมะเร็ง ไม่ได้ไป
อืม
จำกัดตัวปริมาณของเซลล์มะเร็งให้ลดลง
มันไม่ใช่ยา
ใช่ค่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเป็นหรือว่ามีความสงสัยว่าจะเป็นให้ทางเดียวก็คือปรึกษาคุณหมอ
ครับ
ไปพบแพทย์ซะ
ดีที่สุด
อันนั้นต้องพบแพทย์
ใช่
แต่ถ้าเกิดคนที่ปกติอยู่แต่เป็น
ครับ
อ่า
กังวลเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้
ใช่
ครับ
ค่ะ
สามารถทานตัวนี้ป้องกันคือยังไม่
ป้องกันไว้ก่อน
ใช่
เป็นคนทั่วไปทานป้องกันซะ
ครับ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าคนที่มีความเสี่ยงจะเป็นนะคะ
เช่น
อย่างเช่นประจำเดือนมาผิดปกติปวดท้องมากเป็นพิเศษ
อ๋อ ครับ
อัน
กรรมพันธุ์อะไรอย่างนี้เนาะ
กรรมพันธุ์
ค่ะ
ครับ
มีคนที่บ้านเคยเป็น
เคยเป็นมาก่อน
ใช่เป็นมะเร็งรังไข่มะเร็งปากมดลูกมาก่อน
ค่ะ
ก็ทาน2ตัวนี้เอาไว้ป้องกันไว้ก่อน
สองตัวนี้หมายความมีสองตัวให้เลือกเลยนะ
ใช่ค่ะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยก็คือนี่ค่ะเคอร์คูมา
ค่ะ
CE
เคอร์คูมา
ครับ
CE ชื่อมันคุ้นอยู่นะ
ค่ะ
ครับเคอ
ค่ะ
ใช่
ร์คิวมาก็คือขมิ้นชัน
ใช่ค่ะ
นะครับและวิตามินซีและวิตามินอี
ค่ะ
ใช่ค่ะ เจ้าตัวขมิ้นชันเนี่ยมีสารสำคัญก็คือเจ้าตัวเคอร์คูมินอยด์
ครับ
เคอร์
ครับ
นะคะ
คูมินอยค่ะ
ค่ะ สารสำคัญของเขาเนี่ยเคยมีการทดสอบ แล้วก็มีงานวิจัย มีการตีพิมพ์ทางวารสาร
ค่ะ
ที่ เรียกได้ว่าได้รับการยอมรับ
อืม
แล้วนะคะว่าสามารถช่วยลดและฆ่าเชื้อมะเร็ง
ครับครับ
เซลล์มะเร็ง
อืม
อืม
ได้นะคะ
ลดช่วยลดและช่วยฆ่าเซลล์มะเร็ง
ใช่แต่ว่าการทดลองนี้คือเขาทดลองในหลอดทดลองก็คือ
อืม
ครับ
เอาเซลล์มะเร็งออกมา มาเลี้ยงให้โตแล้วก็เอาสารเคอร์คูมินอยด์เนี้ยเอาไป
ครับ ครับ
ทรีตให้กับเซลล์มะเร็ง
ไปลองดู
ใช่
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้เซลล์มะเร็งบางชนิดเนี่ย
ครับ
สามารถตายไปเลยก็ได้
อืม
อืม
นะคะ
ครับ
ดังนั้นจึงคิดว่าน่าจะมีผลดี
อืม
ครับ
ในการป้องกันโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะคะ
ครับอืม
วิธีการรับประทานทานวันหนึ่งเยอะไหมน้องเป้
ค่ะเน้นในการทานเพื่อเป็นการป้องกัน
ป้องกัน
ค่ะ
ถ้ามีความเสี่ยงมากๆนะคะก็ทานได้ถึง3เม็ด
ใช่ครับ
อืม
ถ้าทานป้องกันธรรมดาเราก็ถ้าเราจะทานร่วมกับตัวอื่นๆอย่าง
ครับ
ค่ะ
เช่นอีกตัวหนึ่งที่เป้จะแนะนำเราก็ทานอย่างละ1เม็ดก็ได้
อ
อืมืวันละเม็ดถึง
ม
ค่ะ
3เม็ด
ถ้า3เม็ดเนี่ยก็คือแยกทานได้ไหมเป็นมื้อหรือ
ใช่ ใช่ค่ะเป็น
ครับ
ทานพร้อมกันยังไงดี
มื้อ ทานเป็นมื้อ3 เวลา
แยกดีกว่า
แยกดีกว่าเนาะ
ใช่
อ่าค่ะ
ครับ
เป็นการเพิ่มปริมาณเขาไปเรื่อยๆมากกว่า
ค่ะ
ครับ
ที่จะให้เยอะไปทีเดียว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
น้องเป้คะขมิ้นเนี่ยคือพี่มดทราบมาว่ามันเป็นสมุนไพรมันทานได้ทุกวันเหรอ
ค่ะ สมุนไพรตัวนี้เนี่ยนะคะก็คืออยู่ในปริมาณที่เหมาะสมถ้าเรา
ค่ะ
ครับ
จะใช้ในการป้องถ้าเรามีความเสี่ยงสูงๆจริงๆเนี่ย
อืม
ครับ
แนะนำให้ทานทุกวัน
อืม
ครับ
นะคะถ้าเราทานเพียงแค่ตัวเดียวทานทุกวันก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
อืมไม่ต้องมีช่วงเว้นหยุดใดๆ
ใช่แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรากังวลสุขภาพเยอะเราทานอาหารเสริมทีละเป็น10ตัว
ครับ ครับ
ทานทุกอย่างที่เป็นเม็ดอะ
ใช่เขาเรียกว่าเหมือนกลัวมาก
ครับครับ
กลัว
ครับ
ป้องกันไว้ก่อน
มากดูแลตัวเองมาก
ดูแลตัวเองมาก
ครับ
ค่ะ
เกินไป
ครับ
<laughs> บางทีเราอาจจะต้องมีการหยุดเราสลับกัน
ต้องยังไง อืม
อืม
หยุดก็ได้กับอาหารเสริมที่เป็นพวกสมุนไพรตัว
ครับ
ตัวอื่นๆอันนี้พูดถึงกรณี
อื่นๆใช่
อืม
ที่เป็นสมุนไพรนะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดือนนึงเราอาจจะเดือนนี้เราหยุดขมิ้นชันไปสัก7วัน
ครับ
อ่า
เดือนต่อไปเราหยุด EGCG สัก7วัน
อ่
นะคะ
อืมสลับหยุด
ตัวขมิ้นชันก็ทาน
า
สลับหยุดได้
ใช่สลับกันหยุดเพื่อให้ตับเราเนี่ยมีการพักบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราทานไอ้พวกสมุนไพรมากเกินไปมันก็มีการขับออกที่ตับนั่นเองค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะเออ
ค่ะแล้วถ้า
พูดง่ายๆตับทำงานหนัก
ใช่แต่ถ้าเราทานเพียงแค่2ตัวนะคะอย่างเช่นขมิ้นชันกับ
อืม
EGCG อย่างเดียว2ตัวทานวันละ
ครับ
1-2 เม็ดต่อวันแล้วก็ทานต่อได้ไม่เป็นไร
ครับ อื
ไม่มีปัญหาขึ้น
ไม่เยอะเกิน
มขึ้นอยู่กับปริมาณ
อยู่กับแต่ละท่านใช่เลยพี่ตั้มขึ้นอยู่กับ
ใช่
ครับ
ปริมาณค่ะ
ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วก็ชนิดที่เราทาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้เจ้าตัวขมิ้นชันเคอร์คิวมาซีอีเนี่ยมันได้เรื่องผิวด้วยใช่ไหมน้องเป้
ใช่
คุณผู้หญิงเห็นไหมนั่น
เพราะเห็นวิตามินซี
ใช
แหละ
ใช่ไหม่
ค่ะ
คุณผู้หญิงเนี่ยดูแลเรื่องความผิดปกติของมดลูกแล้วหรือว่าดูแลเรื่องมะเร็งแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ยังได้เรื่องของผิวพรรณไปด้วย
ใช่เพราะ
นะครับผม
ค่ะ
ว่าเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
ยังสามารถป้องกันมะเร็งอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะ
อืม
อืม
หลายชนิดทีเดียว
จริงๆคุณผู้ชายทานได้ไหมอะน้องเป้
ได้ค่ะเพราะว่าเขาก็มีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพ
เออ
ครับ
ของคุณผู้ชายป้องกันมะเร็งอื่นๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เช่นมะเร็งตับอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้
ครับ
อ๋อค่ะโอดีเลย
ค่ะ
ทานได้ทุกวันเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแต่ขอย้ำว่าเป็นแค่การป้องกันนะคะไม่ใช่รักษา
ครับ อืม
อืม
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ป้องกันค่ะตัวต่อมาค่ะ
ครับ
ตัวต่อมา EGCG
อ่า
สารสกัดจากชาเขียวของเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แหละค่ะตัวนี้ให้ประโยชน์ในการป้องกัน และก็ยับยั้งเชื้อมะเร็งได้หลายชนิดทีเดียว
อ่า
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับระบบมดลูก
ครับ
เขาก็ช่วยได้
มะเร็งที่เกี่ยวข้องกับระบบ
ครับ
คือทั้งหมด
สุขภาพของผู้หญิง
สุขภาพของผู้หญิงทั้งหมดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยได้ด้วย
ใช่
ครับ
EGCG ทานกี่เม็ด
ขึ้นอยู่กับ
ความเสี่ยง
ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงด้วย
ค่ะ
ถ้าเราไม่เสี่ยงทานแค่ป้องกันก็ทาน1เม็ดต่อวัน
ครับ
อืม
ทานเป็นประจำไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
คะถ้าเรามีความเสี่ยงเยอะนะคะปวดท้องมดลูกเยอะเวลาประจำเดือนมาปวดท้องมากๆนะคะ
ครับ อืมครับ
อืม
ก็อาจจะมีความเสี่ยงเยอะหน่อยก็ทานสัก
ครับ
2-3 เม็ดต่อวัน
อื
นะคะ
อืม
ม
แต่ถ้าเราทานหลายๆตัวอย่างเช่นทานขมิ้นชันร่วมด้วยก็
ค่ะ
ครับ
อาจจะแค่ 1-2 เม็ด
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นบริหารได้ขึ้นกับความเสี่ยง
อ่
ครับ
ขึ้นกับ
า
เขาเรียกว่าปริมาณหลายๆจำนวนของอาหาร
หลายๆตัว
ความ
เสริมที่เรา
น่ะเรากิน
ต้องการและความเหมาะ
ทาน
หลายอย่าง
สม
ใช
ค่ะ
นะครับ
่
น้อง
ครับ
นั่นเอง
เป้มันมีข้อห้ามไหมคะ EGCG
ทั้ง EGCG และขมิ้นชันห้ามในคนที่เป็นโรคตับอักเสบรุนแรงค่า
อ๋อ
อืม
เอนไซม์ตับสูงๆเพราะว่าแน่นอนคือเขา
ครับ
ถ้าไม่รู้ล่ะ
ก็คือสังเกตตัวเองนะคะว่ามีอาการเกี่ยวกับโรคตับหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าทานเข้าไปแล้วตับจะทำงานหนัก
อืม อาการเกี่ยวกับโรคตับเช่น
มีอาการยังไงบ้าง อืม
อย่างแรกสังเกตที่เยื่อบุอ่อนๆโดยดูที่ตาก่อนถ้าเป็นเหลือง
ครับ
ตาขาวเราเนี่ยนะ
ๆใช่ตาขาว
ถ้าเป็นสีเหลือง
ถ้าเป็นสีเหลืองแสดงว่าตับเริ่มทำงานไม่ดีแล้ว
อื
อ๋
นะคะ
ม
หรือไม่ก็บางทีก็ดูที่ถ้าเราอ่อนเพลียมากๆ
อค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะสุขภาพตับก็อาจจะทำงานไม่ดีเช่นกัน
อ๋อ
อืมจริงๆแล้ว
มีอาการอ่อนเพลียบ่อย
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณผู้ชมถ้าตรวจสุขภาพประจำปีเราจะทราบเนาะ
ทราบเขาจะบอกมาเป็นค่าเอนไซม์
ๆอ๋อ
ค่ะ
ครับ
นะคะถ้าไม่ทราบยังไงตรวจสุขภาพประจำปีถามคุณหมอได้เลย
เออ
ครับ
นะคะ
เออค่ะ
เขาจะบอกว่าการทำงานของตับเป็นอย่างไรบ้าง
เราจะได้เลือกผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลเราเนี่ยได้เหมาะสม
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากข้อห้ามสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโรคตับแล้วล่ะคะมีเรื่องอื่นอีกไหมน้องเป้
ค่ะ EGCG สิ่งที่อยากจะเอามาฝากก็คือมีการทดลองมาว่าสามารถลดอุบัติการการเกิดช็อกโกแลตซีสต์
อ่า
อืม
อธิบายช็อกโกแลตซีสต์นิด
เป็น
คำว่า
นึง
ค่ะ
ลดอุบัติการเนี่ยแปลว่าลดโอกาส
ครับผม
ลดโอกาสการเกิด
ในการเกิด
เผื่อคุณผู้ชมแบบอะไรคืออุบัติการนะคะ
ครับ
ลดโอกาสการเกิดช็อกโกแลตซีสต์ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะเพราะว่าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็คือเป็น ชื่อที่เขาเรียกว่าการที่ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
ครับ
งงอีกใช่ไหมคะ
ไปเจริญที่ตับอย่างเงี้ยเหรอ
งงนิดหนึ่งงงนิดหนึ่งครับเป็นยังไงครับ
<laughs> คือปกติเนี่ยเวลาประจำเดือนจะมานะคะโพรงมดลูกก็จะหนา
ครับ
หลังจากนั้นแล้วจะมีการเขาเรียกว่ามีฮอร์โมนที่ช่วยในการให้โพรงมดลูกเนี่ยมันสลายตัว
หนา
ให้
อืม
ไปละผิดละสลายนะ
หนาไปรอไข่มาฝังใช่ไหมถ้ามีการตั้งครรภ์ก็จะมีไข่
ค่ะ
เอาละวันนี้ได้เรียนรู้ละโอเค
มาฝัง
อืม
ถ้าไข่ไม่มาฝังปุ๊บนะคะเขาก็จะมีระบบของร่างกายที่ให้ออกแบบฮอร์โมนมาชนิดหนึ่งทำให้ไอ้
เข้าใจขึ้นครับ ครับ ครับ
หลุด
เจ้าโพรงมดลูกที่หนาๆเนี่ยสลายออกมาเป็นประจำเดือน
อ้าว
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้ามันโพรงมดลูกมันไปเจริญนอกมดลูก
นั่นเองครับ ครับ
ไปเจริญอยู่ในช่องท้อง
อืมหืม
หรือว่าไอ้เจ้าที่สลายเนี่ยมันไม่สลายออกมาไม่ขับออกมามันดันเข้าไปอยู่ในช่องท้อง
โง่นัก
ครับ
นะคะ
<laughs> ค่ะ
มันน่าสงสาร <laughs> นะคะมันจึงเกิดการสะสม
ค่ะ
นะคะแล้วก็กลายเป็นก้อนที่มีลักษณะคล้ายๆสีเหมือนเลือดคล้ำ
อืม
มันคงไปจับตัว
เป็นผิดปกติ
ๆใช่
กันเนี่ย
แล้วไม่ได้ย่อย
ใช่
ค่ะ
สลายในทุกทุกเดือนอย่างปกติ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็กลายเป็นสีที่เหมือนช็อกโกแลต มันก็
อืม
อืม
เจริญเติบโตอยู่ในช่องท้องเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ขับออกมาตามระบบประจำเดือนปกติ
ครับ
อ่า
นะคะทีนี้อาการเนี่ยเขาก็จะปวดท้องมากๆเวลา
ค่ะ
อืม
มีประจำเดือนนะคะทีนี้ไอ้เจ้าตัว
อืม
EGCG เนี่ยเขาก็มีงานวิจัย
ครับ
รายงานว่าสามารถช่วยลดโอกาสการเกิด
ลดโอกาสการเกิด
ให้ไปทำให้มันปกติซะอ่า
เจ้า ใช่นะคะแต่ทีนี้ก็ไม่ได้บอกร้อยฟันธง
ค่ะอืม
100% ว่ากิน EGCG แล้วจะไม่เป็น
แล้วจะไม่เป็น
อืม
ใช่
เขาแค่บอกว่ามีโอกาสที่มัน
ป้องกันได้
อาจจะ
ใช่
อ่า
ครับ
ค่ะ
ทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของคุณหมอ
อ่า
ครับ
นะคะถ้าเรามีอาการอะไรผิดปกติปุ๊บหาคุณหมอ
ค่ะ ไปหาคุณหมอซะ
ใช่
ครับผม
นะคะนอกเหนือจาก2ตัวแล้วเห็นมีอีก1
ค่ะ
เห็นหนึ่งขวด
ขวดค่ะวางอยู่น้ำมัน Evening Primrose ค่ะตัวนี้ดีอย่างไรน้องเป้
อ่า ใช่ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การปวดประจำเดือนที่ผิดปกติ
อ่าค่ะ
อืมครับ
นะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้
ครับ
นะ ถ้าเราไปเช็คมาแล้วคุณหมอบอกว่ามดลูกเราโพรงมดลูกผิดไม่ได้ผิดปกติอะไรแค่ ร่างกายเราตอบสนองต่อการบีบตัวของมดลูกมากเกินไปทำให้เราปวดท้องมากผิดปกติ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ช่วยได้
PMS ช่วยได้ไหมคะ
PMS ก็ post
อ่าค่ะ
menstrual syndrome
อาการที่ผิดปกติก่อนมีประจำ
ร้อนวูบวาบ
อ๋
เดือนอ่า
ใช่ จะมีอาการร้อนวูบวาบเหงื่อแตกหรือว่าบางคน
อครับ ครับ
ค่ะ
หงุดหงิดตัว
ครับ
อ๋อ
นี้อาจจะช่วยได้
ฟาดงวงฟาดงานะพี่
อืม
ค่ะ
ตั้ม
อ๋อเหรอช่วยลดอาการหงุดหงิดได้ด้วยอ๋อครับ
อ๋อ ใช่ลดอาการฟาดงวงฟาดงาของคุณผู้หญิงทั้งหลาย
แต่ว่าไม่ได้รับรอง 100% นะคะว่าจะใช้ได้กับทุกคน
ครับ
เออ
ครับ
แต่ว่ามีงานวิจัยว่าหลายๆคนช่วยได้
ช่วยได้
เม็ดเดียวพอไหมน้องเป้
วันละเม็ดพอค่ะ
วันละเม็ดพอกินต่อเนื่องได้เลย
ใช่สามารถทานต่อเนื่องได้เลย
อืม
แล้วเขาทานร่วมกันได้ไหมคะ3ตัว
ได้ค่ะ
นะคะ
นะ เจ้าตัว Evening Primrose มีข้อห้ามนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ในคนที่เป็นโรคจิตหรือโรคลมชัก
หนูห้ามละ
<laughs>
<laughs> เป็นลมชักใช่ไหมคะ
ล้อเล่นนะครับไม่ใช่ครับผมครับ
โรคจิตค่ะ เออ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะทั้ง3ตัวนี้นะคะเรียกว่าถ้าเกิดเลือกรับประทานดีๆแล้วก็บริหารเวลาดีๆบริหารปริมาณดีๆอย่างที่น้องเป้แนะนำเนี่ยนะคะคุณผู้
ครับ ครับ
ค่ะ
หญิงทุกท่านจะอาจจะต้องมีสุขภาพที่เรียกว่าเข้มเขาเรียกว่าแข็งแรงและ
แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น
ใช่ มั่นใจมาก
ครับ
มั่นใจมากขึ้นนะมันเป็นเรื่องบางทีมันอยู่ข้างในเราก็ไม่ทราบ
ขึ้น ค่ะ
ครับครับ
เหมือนกัน
ใช่
นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณน้องเป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเป้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับและท่านผู้ชมทุกท่านครับสามารถติดต่อนะครับกับพวกเราได้นะครับทางช่องทาง www.giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการตามไปไลค์กันใน Facebook นะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ